ผมสวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 9 ธันวาคมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับพี่น้อง นี่ มื้อนี้ก็มาพาพี่น้องมาเบิ่งนี่ครับ บักเขือครับ นี่บักเขือนะครับ อันนี้เป็นมะเขือ มะเขือเจ้าพระยานะครับ มะเขือเปราะเจ้าพระยานะครับ กำลังออกดอกนะครับ นี่กำลังออกดอกเลยครับพี่น้อง เห็นบ่ เขือ นี่กำลังสวยๆ เป็นไงครับพี่น้อง นี่แหละครับวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮา นี่ครับ ปลูกบักพริกบักเขือนะครับ ทางนี้ก็เป็นปลูกบักพริกนะครับ นี่กำลังออกหน่วยออกดอกนะครับ เป็นไงครับ ชอบบ่ครับ วิถีเกษตรอีสานพื้นบ้าน อยู่กินง่ายๆ เฮ็ดง่ายๆ นะครับ เฮ็ดตามแฮงเจ้าของนะครับ บ่ต้องไปหักโหม บ่ต้องไปอิหยัง บ่ต้องไปซีเรียสอิหยังมากมายนะครับ ใช้ชีวิตแบบพอเพียง พึ่งพาตนเองได้ บ่เดือดร้อนไผ ส่ำนี้ก็ชีวิตจุดรอดแล้ว